อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ของพวกเรานะครับ
ประตูเมืองใกล้จะแตกแล้ว พวกเราทิ้งเมืองหนีดีกว่า
ทหารกำลังสู้อย่างสุดกำลัง ท่านกลับจะทิ้งพวกเขาหนีไป
อือหือนางเอกพูดถูกใจ
องค์ชายแปดในใจป๊อตเลยยังบ้าอำนาจอีกนี่
ท่านแม่ทัพฉี่พุ่งเฉียงต้องรอดกลับมาหาแม่นางเหมียวเหมียวให้ได้นะ
ห้ามถอนทัพ
อ้าวจบตอนอีกแล้ว
ไถไปดูตอนต่อไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ไหนดูซิดูซิ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ต่อต่อต่อ
ไง ดูซีรีส์แนวตั้งกันอยู่อะจ๊ะสาวๆ
อ๋อใช่แล้วจ้ามนุษย์เดี๋ยวแป๊บนะขอดูตอนนี้ให้จบก่อน
อ๋อขัดจังหวะว่างั้น แล้วพวกแก ทำอะไรวะน่ะ เอ้าก็เห็นอยู่ดูซีรีส์แนวตั้งไงโอ้โหตั้งจริงเว้ยเถียงไม่ออกเลยวะแล้วแถมเอาโทรศัพท์ฉันมาดูซะด้วยนะไอเราก็หาอยู่ตั้งนานเฮ้ยยืมหน่อยหน้าจอมันใหญ่ดี เออดูไปก่อนดูจบแล้วเอามาคืนด้วยนะ และไอ้กูดอะดูกับเขาด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยทำงี้ได้ไงวะอยากใส่เดี่ยวกับฮ่องเต้โว้ยฉุนฉุนเฮ้ยลงโทษพระเอกเฉยฉุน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 
อย่างอินเอา แฟนฉันก็ชอบดูนะส่วนมากจะดูซีรีส์จีนน่ะแนวเรื่องแบบนางเอกย้อนเวลากลับไปในอดีตอะไรเงี้ย
ใช่ นั่นแหละ นางเอกย้อนเวลาไปในยุคอดีต มันเข้าใจง่าย ไม่ต้องปูเรื่องราวเยอะ น่าติดตามตั้งแต่ตอนแรกเลย นางเอกใช้ความรู้จากอนาคตไปแก้สถานการณ์จนตัวโกงเกิดความหมั่นไส้ทำให้เกิดเรื่องราวเจ้มจน เข้มข้น เข้มข้น ตื่นเต้นจนต้องดูต่อไปเรื่อยๆจนจบ
เล่าเรื่องก็เร็วไม่น่าเบื่อแถมแนวย้อนยุคเสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มอลังการฉากพระเอกนางเอกกุ๊กกิ๊กก็ฟินมากๆเฮ้ย
แล้วคลิปมันก็เป็นแนวตั้งสำหรับดูในมือถือ จบปุ๊บถ่ายปื๊ดๆดูต่อยาวๆได้เลย ไม่ต้องมาตะแคงจอดู ถือง่ายดีด้วย
เฮ้ยโอ้โหเห็นภาพเลยเว้ย เฮ้ยทำให้นึกถึงเมื่อก่อนเลยว่ะเนอะเออว่ะคลิปพวกเรา EP แรกๆก็เป็นแนวตั้งมาก่อนนี่ว่ะหลังๆเริ่มเมื่อยก็เลยเป็นแนวนอนเหรอครับ เอองั้นมั้งไม่กลับไปทำคลิปแนวตั้งวะไอ้มนุษย์ ถ้าแบบแนวนอนมันก็กว้างสบายตาดีนะ ถ้าจะให้ดีมันก็ต้องมีทั้งแนวตั้งแนวนอนแหละมาแล้วแต่การใช้งานอะนะแบบไหนมันเหมาะกับแพลตฟอร์มไหนว่าจะเอาไปใช้งานอะไรเออ เฮ้ยว่าแล้วก็รีบไปตัดคลิปลงช่องดีกว่าว่ะเดี๋ยวงานไม่เสร็จเอ้ยดูกันต่อเหอะไม่กลัวละ เฮ้ยเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ย ฉันมีความจริงจะบอกพวกแกว่ะความจริงอะไรวะไอ้มนุษย์ ความจริงคือ ตัวฉันน่ะอดตายไปนานแล้วนะเว้ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือตัวฉันในอนาคตที่ย้อนเวลามาอยู่ในร่างตัวเองในอดีตและที่ฉันทำคลิปทำช่องอะไรก็ตูนขึ้นมาเพราะฉันรู้ล่วงหน้าแล้วเว้ยรู้เปล่าในอนาคตช่องเราดังเปรี้ยงไปถึงดาวอังคารเลยนะเว้ยพูดเป็นเล่นน่ะไอ้มนุษย์จริงและรู้ป่ะชีวิตพวกเราในอนาคตอะ happy มากรวยเละเทะเลย
ว้าย
เหลือเชื่อ
จะมีเรื่องเครียดก็แค่ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรดีเว้ย
เฮ้ยจริงดิฉุนฉุน
เออเชื่อฉันเถอะจริงๆทำต่อไปเว้ยอย่าท้อครับเฮ้ยคำว่าท้อสะกดยังไงวะ
เฮ้ย
ไอ้มนุษย์มันไปดูซีรีส์เรื่องไหนมาปะวะ
เอออไปก่อนเดี๋ยวมันเสียกำลังใจ
เฮ้ยนี่พวกแกไม่เชื่อฉันเหรอวะเฮ้ยโอเค
เชื่อครับเชื่อ
เชื่อปะโถสู้ๆเว้ยมนุษย์
เชื่อเชื่อเชื่อ
ลุยลุยเฮ้ยไปเว้ยไป
ไปกันใหญ่ครับ